สวัสดีค่ะก็กลับมาช่อง raksukkapaap อีกแล้วนะคะช่องของคนรักสุขภาพค่ะวันนี้มาชวนทำเมนูง่ายๆอีกแล้วนะคะก็คือเมนูพะโล้ขาหมูคีโตนะคะก่อนไปดูอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ค่ะเดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ
นี่ เรานะคะก่อนที่จะไปทำนะคะเราก็จะล้างขาหมูเรียบร้อยได้ลักษณะอย่างนี้ก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะไปตั้งน้ำมันกันนะคะซึ่งเราจะใช้น้ำมันมะพร้าวนะคะสำหรับคนทานคีโตคนนะคะเดี๋ยวตั้งน้ำมันให้เดือดแล้วเราถึงจะทอดพวกนี้ลงไปแล้วพอหนังแค่เกรียมๆนะคะแล้วถึงจะเอาไปตุ๋นกันค่ะเป็นพะโล้ นี่นะคะเราจะทอดให้พอหนังตึงๆนะคะแล้วตั้งให้สะเด็ดน้ำมันนะคะแล้วจะไปตุ๋นกันต่อเดี๋ยวเราก็จะจัดการกันเนาะมันก็จะตึงๆประมาณนี้นะคะ เห็นไหมคะตึงๆ ประมาณนี้ นี่นะคะ ทีนี้นะคะ ให้เราต้มน้ำค่ะ แล้วใส่ไม้พะโล้ลงไปนะคะ นี่นะคะ มันจะได้สีที่สวยด้วยนะคะ ระหว่างนี้นะคะใส่ผงพะโล้ไปนิดนึงนะคะ คน ให้เข้ากันนะจนเดือดแล้วถึงจะใส่นะคะในส่วนของขาหมูที่เราทอดไว้ค่ะมันจะตึงอย่างนี้เนาะ นะคะ ตุ๋นไปนะคะประมาณ2ชั่วโมงอ่ะโดยประมาณนะ คิดว่านะคะประมาณ2ชั่วโมงนะคะ ปิดฝาตุ๋นไฟเบานะคะ เพื่อที่จะให้มัน ค่ะทีนี้นะคะเราตุ๋นไฟเบากันปิดฝาไว้นะคะตุ๋นไฟเบาไว้นะคะแล้วเดี๋ยวค่อยมาชิมรสนะคะตามชอบ นะคะ หลังจากที่เราใส่พะโล้ไปแล้วนะคะ ให้เราใส่นะคะในส่วนของอันนี้นิดนึงนะ เพื่อที่จะทำให้น้ำซุปหวานนะคะเดี๋ยวเรานะคะ จะนะคะปรุงรสกันค่ะ ปรุงรสนี่ตามชอบกันเลยนะคะ ทีนี้เราจะใส่ซีอิ๊วขาวกันนะคะ ใครจะใส่ผงปรุงรสก็ได้นะคะตามชอบนะคะเดี๋ยวเราชิมรสกันค่ะแล้วเดี๋ยวไปจัดเสิร์ฟกัน